สวัสดีครับผมเขตธาราเขตนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบทานเมนูเส้น ถ้านึกถึงเมนูเส้นนะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองครับทุกคน จนเมื่อไม่นานนี้เองครับทุกคนเขตได้ไปทานไฟน์ไดนิ่งมาที่หนึ่งนะครับเขาได้ present ความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกให้ผมทานฮะบอกเลยว่ามันโอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะฮะเขาจัดมาเป็นไฟน์ไดนิ่งครับต้องบอกว่าว้าวมาก แต่วันนี้ครับผมมาเยี่ยมเยียนที่ The Big Kitchen แล้วนะฮะอยากได้ความว้าวของก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกให้เขตหน่อยช่วย present แล้วช่วยทำให้เขตลืมไฟน์ไดนิ่งอันนั้นไปสักทีได้ไหมฮะอยากได้ความว้าวของเชฟเอียนกับพี่แซคครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
WorkPoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว เตก้า Cook Your Way to Life สวัสดีครับได้เวลาเปิดมุมมองความอร่อยไปกับรายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน
โอ้โห วันนี้ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นใช่ไหม
พี่จะพาใครมาผมทุกวันเนี่ยวันเสาร์เนี่ยรออยู่สองอย่าง
วันนี้ กับ
รอคุณ
แล้วคุณผู้ชม
ผู้ชม
เชฟอ่ะ
ครับพี่แซค
คุณแซคด้วย
คุณแซคแล้วก็
กับอีกคุณหนึ่ง
ค่ะใครครับ
คุณดารารับเชิญของเราจะเป็นใครใช่ไหม
อยากทราบครับ
อยากทราบใช่ไหมวันนี้ต้องขัดใจเชฟ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาเวลาผมขัดใจเชฟก็ต้องหาหนุ่มหล่อมาไงเชฟ
อือหือ
เอาใจคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นผู้หญิงนะเอาสาวๆเกาะหน้าจอเต็มแน่วันนี้
ดีเลยครับผมก็ชอบเหมือนกัน
เพราะวันนี้เขาเป็นดาราหนุ่มรูปหล่อ
อือหือ
โอ้โหผมว่าเขาคงแข็งแรงมากนะเพราะเขาเคยขึ้นชกมวยในรายการของ
เฮ้ยขึ้นชกมวยด้วยโอ้โหแต่มันหลายคนนะเดาไม่ได้อะแต่นี่ยังไม่ได้
ในรายการของ Workpoint เรานี่แหละ
มีใบให้อีกไหม
ไม่ใบ้ละไปดูดีกว่า
ไปครับ
เปลี่ยนรูปแบบในการกับเปลี่ยนผมเนี่ยไหนง่ายกว่ากัน
พี่แซคเมื่อกี้พี่แซคเอาผ้าคีริ้วผมไปทิ้งแล้วอะครับ
เริ่มลังเลแล้วอันไหนที่ชู่เลย ดูจะ
มีสวดด้วยเอาตาลปัตรมาเลย
ครับผม โอ้โห เล่นซะด้วย
อ่าทาราเขตโอ้โหหล่อมาก
เห็นไหมไม่ต้องใบ้มากเลยไหม
โอ้โห
เห็นหน้าปุ๊บแล้วหล่อมาเลยนะ
นี่สาวๆต้องวันนี้ต้องมาดูเราสองคน
อ่ะ
สามคน
<laughs> สามคนเนี่ยเขาจะดูเราหรือเปล่าหรือไม่รู้นะโฟกัสที่ตรงกลางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ต้องมาดูอาหารด้วย
แต่ที่สำคัญนะ
ครับ
อดีตนักมวยมาแบบนี้เชฟต้องระวังนะ
โอ้ ทำไมครับ
วันนี้เมนูเขาเนี่ยผมว่า challenge น่าดูเลยอ่ะ
จริงเหรอ
งั้นคุณผู้ชมต้องคอยตามดู
ต้องมีโปรตีนเยอะผมว่าอะไรประมาณนี้แบบนี้ได้มั้ง
ต้องมีโปรตีนเยอะใช่ไหม งั้นคอยดูครับ
ครับผม วันนี้นะครับผมมีคลิปแข่งขันทำอาหารจากทางบ้านครับ
ว้าวพิเศษเลยสิครับวันนี้
การทำอาหารจากโครงการตราแม่ครัวเมนูสีภาค Creator Challenge ครับผมซึ่งสัปดาห์ที่ 2 นี้นะครับเป็นเมนูที่ได้รับรางวัล Top 3 เลยครับประจำภาคใต้
ภาคใต้เลยเหรอครับเชฟ
ใช่ครับผมเริ่มที่จานแรกนะครับเป็นเมนูขนมจีนน้ำยาซีฟู้ด
ว้าวเชฟ
จากคุณศิลวานัทพัฒนาพรอุดมที่ตัวน้ำยาเนี่ยน่ากินมากๆใครที่ชอบกินซีฟู้ดต้องไม่ควรพลาดครับ
โอ้เยี่ยม
ต่อด้วยกันจานที่2เลยนะครับจานที่ชื่อว่าเนื้อหมักผัดสตอพริกเผาโอ้โห
โอ้โห แต่ละจานเชฟ
นะครับจากคุณทวัชชัยวิไลเลิศพงษ์พันธ์ครับจานนี้นะครับจะต้องนำเนื้อมาหมักกับซอสต่างๆของตาแม่ครัวก่อนเพื่อให้ได้รสชาติความอร่อยซึมเข้าไปในเนื้อใครที่ชอบจานนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ
ว้าวแบบนี้ผมไม่พลาดครับเชฟ
ส่วนจานสุดท้ายนะครับกับเมนูข้าวหมกหมูทอดแกงคั่วใบชะพูจากคุณวิสิตอินทบาลนะครับโอ้โหแกงนี้นะครับถ้าใครแบบชอบกินแบบข้าวหมกนะครับกับหมูทอดกินคู่ไปกับแกงคั่วใบชะพูนี่แบบผมว่ามันแซ่บมากๆครับลองทำตามได้นะครับสามารถเข้าไปดูสูตรและส่วนผสมได้เลยที่ตราแม่ครัว
ว้าวสุดยอดเลยครับเชฟ
.com ได้เลยครับ
โอ้เชฟผมกำลังดื่มด่ำกับ3เมนูของภาคใต้มากๆเลยครับ
โอ้โห น่ากินมากเลยนะครับ
โอ้โหน่ากินมากเลยแบบนี้สัปดาห์ต่อไปก็มีอีก
โอ้โหเนี่ยติดตามต้องติดตามครับ
ต้องมาตามดูนะครับ เอาละครับตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่คุณผู้ชมจะได้ไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษประจำรายการมาดูครับว่าพ่อหนุ่มเขตเขามีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนของผมได้รังสรรค์ครับ
ไปครับ
พบกับคุณเขตเลยครับเชิญเลยครับโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเขต
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญเลยโอ้โห โอ้โห
นะฮะ ครับ
มาเป็นหนุ่มหล่อหน้าใส
ครับ
อ่ะมากลับมาที่เมนูพิชิตฝันของคุณ
ครับ ครับผม
คุณชอบก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรขนาดไหนเนี่ย
ก็ถ้านอกจากเมนูที่เป็นพวกอาหารที่เป็นข้าวแล้วครับเมนูเส้นผมก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม
ครับ
อ๋อแล้วไปกินไฟน์ไดนิ่งมายังไงที่แบบว่าโอ้โหชอบมาก
คือ
แล้วอยากจะลบภาพมันออกไป
พี่แจ๊คครับต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ไม่เคยทานอันนี้เป็นครั้งแรกที่ไปทานเลยคือ
ครับ
ด้วยแฟนพาไปทานนะครับแล้วก็คือเฮ้ยมันว้าวสำหรับผมมากเลยเขาทำเป็นไฟน์ไดนิ่งครับเชฟ
ครับ
ครับ
มันเลยแบบเฮ้ย
เขามาไง
เขาเสิร์ฟเป็นหมูตุ๋นมาครับ
ครับ
หมูตุ๋นมาแล้วก็ตัวเป็นเครื่องเคียงจะเป็นตัวถั่วงอกซอยครับกรอบๆห่อด้วยผักประมาณนี้ครับแต่
อืม โอเค
ราดด้วยซอสที่เป็นซอสก๋วยเตี๋ยวเรือหรือเปล่า
ก็เสร็จแล้ว
จะมีความเข้มข้นประมาณนี้ครับเชฟ
นะ
งั้นมาครัว The Big Kitchen
ครับผม
คุณจะมาขออะไรเชฟเอียนของผมผมให้ข้อที่1ก่อน
ข้อที่หนึ่งเลยนะครับผมขอยกทะเลที่ไม่มีใครนะฮะเคยเอาซีฟู้ดมาทำก๋วยเตี๋ยวเรือครับเชฟ
เดี๋ยว
ครับ <laughs>
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือเขามีเนื้อมีหมูไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
คุณเล่นซีฟู้ดเลยนะ
ครับผมมาถึงที่แล้วครับ <laughs> ข้อที่2นะครับอยากทานเนื้อระดับ VIP เลยนะที่ไม่สามารถหาทานได้ในร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปครับเชฟ
โอ้
โอ้นี่ไงนี่ไงมาละมาละพอเป็นเนื้อก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหน่อยอ่ะข้อสุดท้ายข้อที่3ครับ
ข้อที่3นะครับผมต้องเป็นภาพใหม่ฮะเป็นแบบว่าเหมือนแบบยังไม่เคยเห็นการจัดจานหรือ display แบบนี้เกิดขึ้นในโลกนี้โอ้โห
พี่แซค
ผมว่าเราเปลี่ยนรูปแบบไหมรูปแบบรายการดีกว่าไหมใช่ด้วย
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
ระหว่างเปลี่ยนรูปแบบรายการกับเปลี่ยนผมเนี่ยไหนง่ายกว่ากัน
อ่ะงั้นเชฟจะทำยังไง
ไม่เอาโอเค โอ้โหผมก็คิดว่าอย่างแรกเลยนะครับ
ครับ
กับ
การที่เอาซีฟู้ดเลยเนี่ยผมจัดให้ได้เลย
เฮ้ยเห็นไหมมัน
ส่วนข้อที่2นะครับวันนี้เตรียมเนื้อระดับ
ครับ
VIP มาให้เอาแบบว่าให้ดูแบบฮารุฮาราเลย
ฮารุฮาราเลยนะฮะ
เอาใจน่าดูอ่ะ
ส่วนข้อสุดท้ายนะครับชามก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเอาทิ้งไปเลย
ครับ ทิ้งเลยเหรอครับโอ
ทิ้งไป้เลย
เกทับไม่เบา
วันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรูปแบบใหม่
ครับ
ที่เขตไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ว้าวอย่าลืมว่ามันต้องลบภาพไฟไดนิ่งด้วยนะเชฟ
ลบภาพไฟน์ไดนิ่งไปเลยครับ
ลบหมดทุกอย่างเลย
ลบหมดเลย
ว้าว
ดีใจ
เอาละสิโจทย์สุดหินเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อซุปตาหล่อเข้มอารมณ์ดี เขตธรเขตมาเยือนครัว The Big Kitchen แล้วอยากลองของท้ากึ่นเชฟเอียน ให้แหกกฎฉีกลุคใหม่ ขอก๋วยเตี๋ยวเรือที่โลกไม่เคยรังสรรค์เอาไว้ให้ปังตามโจทย์พิชิตฝัน โอ้โห แค่ไอเดียก็แหวกสุดแล้ว ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่า เมนูที่เชฟเอียนขิงกลับไปเมื่อครู่นี้ จะแหวกกว่าขนาดไหน ที่ตัวตึงสายกินเตี๋ยวเรืออย่างเขตถึงกับต้องตะลึง เอาเป็นว่าพักกันสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาติดตามภารกิจพิชิตฝันครั้งนี้กันครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการกับการติดตามภารกิจแก้โจทย์พิชิตฝัน แปลงโฉมก๋วยเตี๋ยวเรือให้โลกตะลึง ของซุปตาเขตธรเขตที่อยากลองดี ด้วยการตั้งโจทย์ท้าทายเชฟเอียนดังนี้ ข้อที่ 1 ขอซีฟู้ดที่ไม่เคยเห็นในก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้อที่ 2 ขอเนรมิตเนื้อระดับ VIP และข้อสุดท้ายก๋วยเตี๋ยวเรือชามนี้ต้องเป็นภาพใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดที่จะใช้แปลงโฉมเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจานใหม่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามกันเลยว่าในแต่ละขั้นตอนจะมีเทคนิคอะไรซ่อนอยู่บ้าง ไปดูกันเลยครับ
นะครับเดี๋ยวขอใช้เครื่องปั่นนะครับ
เครื่องปั่นนะครับมา
ตัวนี้ก็จะมีเลือดนะครับ เพื่อต้องการที่จะทำเป็นซอส
เอาออกมาจากหัวใครครับ
ไม่ใช่เลือดหมู
พอไหมฮะเดี๋ยวผมบีบให้
เลือดหมูตัวนี้ก็จะเป็นน้ำสต๊อกนะครับ แล้วก็เราก็มีเต้าหู้ยี้ เราต้องการที่จะปั่นให้เขาเข้มข้นนะครับ แล้วก็ตามด้วย
อันนี้
อันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองนะครับ
อ่าเอาแต่น้ำ
เล็กน้อยนะครับ ได้เลยครับพี่แฟก แล้วก็ทุกอย่างละเอียดหมดนะฮะ
ครับ เติมกะทิเพื่อความข้นมัน
ใช่ครับผมแล้วขอปั่นอีกรอบหนึ่งครับพี่แซค
ครับ
ต่อเลยนะครับผมมีเกากี้นะครับเอาลงมาคั่วในกระทะให้มีแบบกลิ่นหอมหน่อยหนึ่ง
ครับ
ขอซอสได้เลยครับพี่แซค
ครับ อืม
นี่ก็จะใส่ใบโหระพาเข้าไปหน่อยนึง
ครับ
อืม
ให้แบบมีกลิ่นหอมได้แบบกลิ่นอายของ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครบรสครบรส
ครบรสเลยจริง
ผักบุ้งซอยมาเรียบร้อยแล้ว
ผักบุ้ง
ๆอ๋อ
นะครับ ขอปรุงรสนะครับด้วย ซอสปรุงรสฉลากเหลืองครับพี่แซค
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดีเลยนะครับสะอาดถูกหลักอนามัยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูเลยครับซึ่งวันนี้ก็เพื่อให้น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวเรือของเราเนี่ยมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับเขต
ครับผม
ต่อไปเชฟจะทำอะไรต่อครับ
อันนี้ที่ขาดไม่ได้ครับเราก็จะมีส่วนของตับนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ตับผมก็อาจจะแบบว่าทำให้สุกเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ใส่ลงไปในกระทะ
คือ
อ๋อไม่ลวกเหรอครับเชฟครับ
ไม่ลวกเหรอ ความคิดผมคือตับต้องไปลวกเราไม่เลยนะฮะ
อ่า
ไม่ครับอันนี้ลงกระทะนี่เลย
อ๋อ
ตัวนี้ก็ผมแค่เพียงแต่ว่าเหมือนกับลวกตับละครับ
ครับ
อ่า
ตัวนี้ขอจานเล็กใบนึงไหมครับพี่แซคขอบคุณครับ
ครับ
ต่อด้วยนะครับตัวนี้เป็น
ครับผม
ผักคีริ้ว พี่แซคเมื่อกี้พี่แซคเอาผ้าคีริ้วผมไปทิ้งแล้วครับที่วางไว้ตรงนี้
อ๋อเหรอครับ
ครับ
อย่าบอกนะว่าให้ผม
จะใช้อันนั้นอีกใช่ไหมครับ
เริ่มลังเลแล้วอันไหนที่ชู่เลย
ก็จะเป็นส่วนเอ็นแก้ว
เอ็นแก้ว
อ่า
ตัวนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อครับ
ว้าวต้องกรุบกรุบ
ครับ อ่า
นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนแรกครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ข้อที่หนึ่งที่บอกว่าต้องเป็นแบบซีฟู้ดนะ
ครับ
มาแล้วเห
ครับ
อ่
รอครับ
ผมมีกุ้งนะครับ
านะฮะครับผม
แล้วก็มีปลาหมึก
อ่า
นะฮะ
มาเขตเราช่วยกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวแล้วผมจะทำปลาหมึกให้นะ
ครับผม
แค่ขอซอสปรุงรสหน่อยได้ไหมครับ
ซอสปรุงรสฝาเหลืองตราฉลากทองครับ
นี่ผมก็ทำปลาหมึกนะครับแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราผ่าหลัง
ครับ ผ่าหลัง
อ๋อใช่ผ่าหลัง
นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ซอสก๋วยเตี๋ยวเรือของเราแล้ว
ครับ
ครับผม
เครื่องก๋วยเตี๋ยวเรือของเราอยู่นี่
โอ้
นะครับเครื่องอยู่นี่ด้วยแล้วก็มีซีฟู้ด
ครับ
ครับ
นะครับ
อ่า
เรามาต่อขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือว่าเขาบอกว่ามีเนื้อด้วย
มาแล้ว
ระดับ VIP
อ่า
ครับผม
นะครับตัวนี้เป็น Wagyu Strip Loin
อ่าจากออสเตรเลีย
นะครับ ใช่ครับผม
ว้าว
ผมก็จะมาหั่นเนื้อ
ครับ
นะครับให้เป็นแบบแผ่นๆบางๆนะครับ บางๆหน่อยนึง
อื้อหือ
กินแล้วแบบว่าเคี้ยวง่าย
อืม จริงๆใช้ค้อน
ใช้ค้อนทุบเนื้อได้ถ้าเรามี
แต่เชฟก็ใช้วิธีประยุกต์
ครับผม
ครับผม
เอาหม้อเล็กๆแข็งๆมา
ฮะ
ได้ครับเดี๋ยวลองทำให้ดูผมหน่อย
ทำ ครับ
ได้ครับ
ผมให้นักมวยเขาทุบดีกว่านะครับ
โอ้โหแล้วน้ำหนักไหม <laughs> นะฮะ
เบาๆได้ครับไม่เป็นไรครับ
เบาๆนะฮะ อุ้ย
ดีเลยครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับดีเลยครับ
<laughs> บอกแล้วฮะว่าขาดเลยผม
เชฟทำขาดกว่าอีก
ได้ครับผม
โอ้
ตอนนี้เครื่องปรุงของเราพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
เรามาดูข้อที่3นะครับต้องเป็นภาพใหม่ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อน
ครับ
แต่เดี๋ยวอีกภาพหนึ่งที่ผมยังไม่เห็นเลย
ครับ
ครับ
เรากำลังทำก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วเส้นมันอยู่ตรงไหนเชฟ
โอเค
เออใช่ครับผมลืมเลยว่าต้องมีเส้น
อ่า
ผมมีเส้นแทนครับ
เหรอครับ
ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเส้นเป็นคาร์บเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อยังไงครับเชฟ
โอ้โห
อ้าวก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรกันเนี่ย มีแผ่นแป้งเข้ามาแจมด้วยทำเอาเขตถึงกับตะลึงงงกันเลยทีเดียว เพราะขั้นตอนทั้งหมดที่เชฟเอียนทำไปเมื่อสักครู่ ล้วนอยู่แต่ในโจทย์ข้อที่ 1 และ 2 ทั้งนั้น ส่วนที่เป็นโจทย์ข้อที่ 3 ก็ยังไม่เห็นในขั้นตอนนี้เลย แล้วนี่ยังมีแผ่นแป้งอะไรก็ไม่รู้ เข้ามาเพิ่มอีก คุณผู้ชมต้องจับตาดูกันต่อแล้วว่าเชฟเอียนจะสับขาหลอกพลิกโฉมให้ก๋วยเตี๋ยวเรือพิสดารอย่างไรกันแน่ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อนะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับมาลุ้นกันต่อในช่วงสุดท้ายกับการแปลงโฉมก๋วยเตี๋ยวเรือให้เป็นจานใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลก ซึ่งตอนนี้เชฟเอียนได้จัดการกับโจทย์ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ทั้งส่วนซีฟู้ดส่วนเนื้อวากิว พร้อมเครื่องในต่างๆ รวมถึงซอสก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเข้มข้นเป็นที่เรียบร้อยขาดก็แต่ข้อที่ 3 ที่ต้องเปลี่ยนภาพใหม่ที่ยังไม่เห็นขั้นตอนนี้เลย ฉะนั้นเราไปติดตามกันต่อว่าเชฟเอียนจะใช้เทคนิคอะไรมาดีไซน์ก๋วยเตี๋ยวเรือจานนี้ให้ปังและอลังการอย่างที่ไม่มีใครเคยทำ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
อ๋อยังไงครับเชฟ
โอ้โห
ตอนนี้ผมมีซอสเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยังไง
ครับ
นะครับผมก็เลยจะทำเป็นแบบหน้าพิซซ่า
คือพิซซ่าก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อถึงบางอ้อเลยอ่ะอ่า
โอ้
ครับตัวนี้เป็นแป้งพิซซ่านะครับแล้วซอสตัวนี้มาเป็นซอสแทนพิซซ่าเป็นซอสมะเขือเทศเห็นไหมครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะไปถึงไหนเนี่ย
ได้เพราะว่านี่ยังมีโอ้โหทะเลอยู่จะ
จะมีสวดด้วยเอาตาลปัตรมาเลย
ครับผม โอ้โห เล่นซะด้วย เอา
ถั่วงอก
ฮะ พิซซ่าที่ไหนนี่มันใส่
โอ้โห
ถั่วงอกเนี่ย
<laughs>
มันจะออกเวไหน
อ๋อ เราจะเอาทั้งหมดไปเข้าเตาอบ
ใช่ครับ
อ๋อ ใส่ชีส
แล้วก็ ชีส
เนี่ยแหละนี่ไม่ได้ผมกลับไปผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือซื้อชีสอะไร
โอ้เขาติดใจทำไงครับเชฟเนี่ย
โอ้โหผมว่า ต้องลองครับผม
ยากแล้ว
โรยพริก
มีพริกด้วยเหรอครับผมโอเค
ตอนนี้นำเข้าเตาอบ
โอเคครับโอ้โห
อันนี้พิซซ่าของเราก็ได้แล้วนะครับพิซซ่า
อ่ะทางโน้นจะได้เหรอครับ
มาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
อย่างกับพิซซ่าช็อกโกแลตน่ะ
<laughs> สุดมาก
ครบเลยอ่ะ
เครื่องครบเลยนี่ก็คือได้ประมาณ4ชิ้นใช่ไหมฮะ
อ่า
มันเข้มจนมาก <laughs> อ๋อนี่มี
อะไรครับ
มี
แคบหมูไหมฮะ
แคบหมู
แคบหมู
แต่คือเอา
อย่าบอกนะว่าใส่อย่างนี้เลย
มีซุปให้ด้วยครับ
น้ำก๋วยเตี๋ยว
ครับผมกินคู่ไปกับพิซซ่านะครับมาพร้อมกับซุป ที่ผมได้ทำเตรียมไว้ให้
ซุป
นี่
ว้าว ว้าว นี่เรากำลังเห็นอะไรนี่
พิซซ่าหน้าก๋วยเตี๋ยวเรือจัมโบ้ครับ
โอ้เมนูพิชิตฝันของเคครับโอ้
โอ้โห สุดยอด
และนี่ก็คือเมนูที่รายการ The Big Kitchen ขอตั้งชื่อว่า พิซซ่าหน้าก๋วยเตี๋ยวเรือจัมโบ้เมนูพิชิตฝันเขตธรเขตที่ตอนนี้ไม่มีหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเรือที่เสิร์ฟเป็นเส้นเสิร์ฟเป็นชามมาเลย แต่กลับเป็นภาพใหม่ตามโจทย์ที่ใช้แป้งพิซซ่าที่เป็น carb มาแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวฉีกกฎเดิมๆได้แหวกแนวจริงๆ แล้วใช้ซอสก๋วยเตี๋ยวเรือแบบที่เคี่ยวมาอย่างเข้มข้น มาแทนซอสพิซซ่า อัดแน่นมาด้วยเครื่องที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวเรือ ทั้งตับ ทั้งผ้าคีริ้ว ทั้งเอ็นแก้ว ที่พิเศษสุดๆ ก็จะเป็นเนื้อวากิว และซีฟู้ดที่ขอ add เพิ่มเข้ามา อย่างที่หากินจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดาธรรมดาไม่ได้ เสิร์ฟมาพร้อมกับซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือที่ให้กินคู่กันกับพิซซ่าก๋วยเตี๋ยวเรือจานนี้ ซึ่งรสชาติทั้งหมดจะสามารถพิชิตฝันทั้ง 3 โจทย์ของเขตธรเขต ที่คิดโจทย์สุดแหวกแนวไปได้หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
โอ้โห
ครับผม
สำหรับเมนูวันนี้ต้องบอกเลยว่า
โอ้
ต้อง
ย
ข้อที่3นี่แบบว่า ไปเลยไหม
ไปเลยฮะ
ข้อที่3คุณคือ
ต้องไม่เหมือนใครที่ไหนมีบนอันเดียวบนในโลกโอ้โห
อ่า โอ้ จานเจิญชามเชิญเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยู่ในชามตอนนี้นะฮะทุกคนอยู่บนแป้งพิซซ่าเรียบร้อยแล้วฮะ
อ่า โอ้โห
โอ้เชฟ
โอ้โห แต่คุณห้ามยอมนะอย่าเพิ่งยอมเขานะ
ครับยังไม่ยอมฮะเพราะเรายังไม่ชิม
อ่าต้องชิม
ครับผม
อ่ะเป็นไงเชิญคุณครับ
ขออนุญาตนะฮะ
อ่า
ครับกินก่อนเลย
อย่างนี้เลยฮะ
อ่า
กดเลย
นี่แหละฮะ
ย้ำวันนี้เรากำลังดู
อันนี้ฮะ
เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
โอ้ย นี่กินอย่างนี้จิ้มจิ้มจิ้มได้นะ
อ่า
ร้อนนะร้อน
โอ้หอมหอม ครับผมวันนี้นอนตายตาหลับแล้วครับ
อ่า โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห
ใช้คำนี้เลยโอ้โหนะก็คือต้องบอกเล็กหนึ่งอย่างเซอร์ไพรส์มากที่สุดเลยก็คือ
อ่า
ซอสก๋วยเตี๋ยวครับ
ครับ
อ่า
โอ้โหเข้มข้นมากฮะ
เหรอ
มันแบบ คุณผู้ชมฮะมันเป็นความฝรั่งที่กำลังจะไปฝรั่งแล้วแต่ถูกกระชากหัวกลับมาให้มากินก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนเดิม
อ่า อ๋อ แสดงว่ามันยังมีความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ในพิซซ่าจานนี้
100% 100%เลยครับคือรสชาติคำแรก
อ่า
อืม
คือก๋วยเตี๋ยวเรือเลยครับ
อ่า
แต่โอเคครับเราเปลี่ยน carb ใช่ไหมฮะจากเส้นนะครับเป็น
ครับ
อ่า
แป้งพิซซ่า
อ่า
พอเปลี่ยนปุ๊บมันได้ความแบบ ความอินเตอร์ขึ้นมาหน่อยนะฮะ
อื
อ่า
แต่ยังคงความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราแบบไปหากินได้ตามทั่วไปแต่มันไม่ได้ทั่วไปแค่นั้นครับเพราะว่าซอสของเป็นสูตรของเชฟเอียนเอง
ม
อ่า
อืม
มันเข้มข้นมากบวกกับเนื้อด้วย
ใช่
อ่า
เนื้อละลายแบบเมื่อกี้ผมถ้าใครดูเมื่อกี้
อ่า
ผมคำเดียวหมดเลยนะ
เออใช่
ผมเอาทุกอย่างทั้งทะเลทั้งเนื้อที่ผมบอกเลยเอา
ใช่
อ่า
เข้าไปให้หมดเลยทีเดียว
อ่า
เพราะว่ามันลงตัวมากเลยครับพี่แชคไม่น่าเชื่อ
อ่าอยู่ในบนก๋วยเตี๋ยวเรือ
ว่าชีสกับก๋วยเตี๋ยวเรือไปกันได้ฮะ
อ้า
มันเป็นความลงตัวว่าต้องบอกว่าชีสเนี่ยมันมีรสชาติความเค็มๆของมันอยู่แล้ว
ว
ครับ
นะฮะบวกกับความเผ็ดของพริกที่เราใส่เข้าไป
อ่า
ครับ
ด้วยครับมันแบบกลมกล่อมพอดีเลย
อ่า
อืม
และนี่ฮะกินเสร็จครับผม
กาแฟ
กาแฟร้อนๆ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะฮะที่เชฟทำไว้บอกเลยว่านี่ โอ้โห ดีมากครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะเนี่ยที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก คือตามไปทุกอย่างไปอยู่เป็นน้ำตกอยู่ข้างในท้องผมเรียบร้อย
งั้นโจทย์ของคุณ3ข้อสรุปเลยแล้วกันว่า
ครับ
พิชิตฝันคุณได้หรือไม่
พิชิตฝันผมได้แน่นอนเลยครับผมโอ้โหสุดยอดครับ
โอ้โห โอ้โห และนี่เกิดขึ้นอีกครั้งกับครัว The Big Kitchen
ครับ
นะโอ้งั้นวันนี้ต้องขอบคุณเขตนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณเชฟมากเลยครับผม
ขอบคุณเขตมากครับขอบคุณครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องราวของเขตเพียง
ครับ
ครับ
แค่นักกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่แข่งกินกับเพื่อน
ครับ
ใช่
แล้วก็มีภาพจำของไฟน์ไดนิ่งก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
มันจะเป็นพิซซ่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่เชฟเอียนรังสรรค์ขึ้นมาวันนี้ได้นะครับก่อนที่เราจะจากกันไปผมมีข่าวสำคัญสำคัญถึงเด็กๆน้องๆเยาวชนที่น่าสนใจครับ
อ๋อ ดีเลยครับ
มาดูกันเลยนะครับ
ข่าวด่วนสำหรับน้องๆที่สนใจเข้าสู่วงการบันเทิง ไม่ว่าฝันอยากจะเป็นนักแสดง นักร้อง พิธีกร ก็ต้องรีบแล้วนะครับ เพราะคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น7ใกล้ปิดรับสมัครแล้ว งานนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล GLO ร่วมกับมูลนิธิปัญญาวุฒิได้ร่วมกันผลักดันให้เยาวชนไทยกล้าคิดกล้าทำและทำฝันให้เป็นจริง พร้อมปลูกฝังค่านิยมและจิตสำนึกที่ดีให้ห่างไกลการพนันทุกรูปแบบ โดยเปิดรับสมัครเยาวชนอายุ 13-18 ปี ส่งคลิปแสดงความสามารถเพื่อพิชิตตำแหน่งสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ ชิงเงินรางวัลและทุนการศึกษาระดับปริญญาตรี มูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท พร้อมคว้าโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง ด่วนหมดเขต 23 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นที่ www.kidsai.com ครับ
วันนี้เขตมาเยือนรายการฝากผลงานของเขตให้กับคุณผู้ชมทางบ้านทราบหน่อย
ครับผม
อืม
ครับ
ครับผมนะฮะตอนนี้กำลังถ่ายทำละครกับทาง
ได้เลย
Workpoint อยู่นะครับเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับผม
ว้าวก็ต้องติดตามผลงานของหนุ่มหล่อของเรา
ครับ
ติดตามครับใช่
คนนี้
ขอบคุณ
ใช่
นะครับ
มากเลยครับ
ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้เขตด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
เอาละครับในวันเสาร์หน้า 9:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้คุณผู้ชมมาตามดูนะครับว่าแขกรับเชิญท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนของผมได้รังสรรค์ครับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขตพี่ต้องแย่งเขตสักชิ้นแล้วแหละ
ครับผมเชิญเลยครับ
มาเลย
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
เมนูของเขตจบเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครอยากจะชมเมนูอื่นๆนะครับสามารถไปชมได้ที่ช่องสถานีรักโลกนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ